สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บังจะมาสาธิตวิธีการผูกเบ็ดตกปลาแบบบ้านๆ สำหรับตาเบ็ดนั้นบังจะใช้เบอร์ 13 เพราะว่าเบอร์ 13 นี้ขนาดปลาทั่วไป ปลาเล็กก็กินได้ ปลาใหญ่ก็กินดี และเราเอาเชือกที่เราจะผูกเบ็ดนั้น เอามาพับแล้วก็ม้วนประมาณ 5 หรือ 7 รอบ แล้วก็เราใส่ในรูเชือกนั้น ดึงให้แรงที่สุด เพื่อกลัวว่าตัวเบ็ดจะหลุด เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 1 เราจะมาดูขั้นตอนที่ 2 ต่อครับเพื่อนๆ ขั้นตอนที่ 2 เราจะเอาเชือกทั้งสองมาเป็น 1 เชือก เราก็ม้วนม้วนตามในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับความยาวของเชือกนั้นตามใจที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับเพื่อน แบบนี้ก็เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 2 เราจะมาดูขั้นตอนที่ 3 ต่อนะครับ สำหรับขั้นตอนที่ 3 เราก็เอาไม้ไผ่ที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราก็เอาเชือกที่เราผูกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาผูกกับไม้ไผ่ที่เราตัด แบบนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ความยาวของเชือกนั้นแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ จะเอาขนาดไหน สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อทำวิดีโอต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ